ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผู้อยู่บ้านใกล้และบ้านไกล ครับ สบายดีคือเก่าบ่น้อครับ ครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องสิมาเล่าสู่พี่น้องฟัง ก็มีอยู่ว่า ชีวิตคนเรา ถ้ามันมีปัญหาล่ะ หลงทางแล้วเฮ็ดจั่งใดจั่งสิกลับมาคืน เพิ่นสิมีวิธีแก้ปัญหาจั่งใด ผมสิมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ ครับ คือมื้อหนึ่งผมย่างไปร้านค้า ไปซื้อของไอ้มาใช้นี่ล่ะครับ ไปฮอดแล้วก็ไปเห็นไอ้พ่อใหญ่หนึ่งคุ้มล่างพู้นล่ะ เพิ่นนั่งกินเหล้าอยู่ อั่น กับอีกพ่อใหญ่หนึ่งครับ บ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นมีชื่อว่า ก็บ่บอกชื่อเพิ่นดอก อั่น ผมได้ยินพ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นก็เอิ้นกันนะหมู่ เพิ่นเป็นหมู่กัน เฒ่าเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดชีวิตของเรานี่ มันคือมีปัญหาแท้หึ เพิ่นว่า อั่น เฮ็ดอิหยังก็บ่เคยได้ดั่งใจแหมเพิ่นว่า อั่น ปลูกมันก็บ่เป็นหัวเพิ่นว่า หัวน้อยน้อยเพิ่นว่า อั่น ปลูกข้าวโพดก็คือกันเพิ่นว่า มีแต่แมงเพิ่นว่า ไม้ห่างห่างเพิ่นว่า มันห่างคือแข้วเราบ่เพิ่นว่า ฮ้วยเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดหึ แก้บ่ตกนี่ชีวิตนี่เราสิเฮ็ดจั่งใดดีเพิ่นว่า เฒ่าหมู่เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย หมอนี่ โตอย่าไปคิดยากนะปัญหาชีวิตนี่ มันแก้บ่ยากดอกชีวิตนี่ เราก็มีปัญหาคือกันเพิ่นว่า เราสิบอกให้โตฟังเด้อเพิ่นว่า วิธีแก้ปัญหาให้โตเฮ็ดคือเราเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะหมู่เพิ่นว่า คือจั่งซี้เพิ่นว่า แต่ละมื้อนี่เราไปกรีดยางเพิ่นว่า เราก็มีปัญหาคือกันเพิ่นว่า มีปัญหาแบบใด เรากรีดไปกรีดไปกรีดไป มันบ่ตรงร่องแหมเพิ่นว่า มันไหลตกใส่ขี้ดินเพิ่นว่า ลางมื้อนี่หลายต้นเดะเพิ่นว่า หลายต้น โอ้ เราเห็นเราก็ โอ้ เฮ็ดจั่งใดดีวะเพิ่นว่า เราก็เลยแก้ปัญหา เราก็ปล่อยมันไปเลยเพิ่นว่า ปัญหาอิหยังก็ช่างมันเพิ่นว่า ถ้ามันมีปัญหาเราปล่อยมันไปเลยเพิ่นว่า อั่น มื้อรุนมา วิธีแก้ปัญหาของเราก็บ่ยากดอกเพิ่นว่า เราก็เก็บเอาคืนเพิ่นว่า ได้ขี้ดินนำ เอามาใส่กันแล้วก็เอา เอา อั่น คน อั่น เทใส่เพิ่นว่า ครับ กดเททับเพิ่นว่า คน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  ได้หลายกว่าเก่าเพิ่นว่า นี่ล่ะคือวิธีแก้ปัญหา บางอย่างมันผิดไปแล้วก็ช่างมัน แต่ว่าตอนสุดท้ายได้หลายกว่าเก่าซั้นดอกว่า ฮ้วยเพิ่นว่า แม่นบ่เสี่ยวเพิ่นว่า ฮ้วยเพิ่นว่า อิหยะเพิ่นว่า ครับ ส่ำนี้ล่ะ